แม่กูขอให้ลบโพสต์ หยุดแชร์พวกสิบแปดบวก เพราะว่ามันดูไม่ดี
อ้าวแล้วมึงทำไงอ่ะ
กูก็อยากให้แม่สบายใจก็เลยลบซะ
แสดงว่ามึงลบโพสต์หมดเลยใช่ไหม
เอ้า กูก็ลบแม่กูออกสิวะ จะลบโพสต์ทำไม
เรากินข้าวไม่ลงเลยอ่ะ ทำไมเหรอ ก็มัวแต่คิดถึงเธอดิ เรากินข้าวเย็นไม่ลงด้วยล่ะ ทำไมอ่ะ ก็มัวแต่คิดถึงเธอนั่นแหละ เรานอนไม่หลับด้วย คิดถึงเราเหรอ หิวอ่ะ แม่เจอกัญชาในห้องลูก
ขอโทษครับแม่ ขอโทษที่ทำให้แม่ผิดหวัง ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ แม่ทำไร แม่เป็นอะไรอ่ะแม่
เมียมึงอยู่กับกู เอาเงินมาให้กูหนึ่งล้านภายในวันนี้ ไม่งั้นจะฆ่าทิ้ง
ได้ เรื่องเงินไม่มีปัญหา แต่ขอเวลาสักสองสามวันได้ปะ
ทำไมวะ
ผมอยากอยู่เงียบๆสงบสงบสักสองสามวันน่ะ
งั้นขอแค่พันเดียว รีบส่งมาก่อน กูอยากปล่อยตัวแล้ว เมียมึงด่ากูไม่หยุดเลย
รองเท้าอะไรหายาก
รองเท้าสวย
ผิด
รองเท้าแพงเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ยอม
รองเท้าหาย ประตูกลัวอะไร
กลัวล้มปิดดังปัง
ยังไม่ใช่
กลัวขโมย
ไม่ถูก
ยอมละ
กลัวไฟ เพราะมีประตูหนีไฟ วันอะไรไม่ควรสระผม
วันจันทร์
ไม่ใช่
วันอาทิตย์
ก็ยังผิด
โอเค ยอม
วันพฤหัส เพราะวันพฤหัสสระบอดี้ ในเรื่องซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน
เจ็ดคน
ไม่ใช่
เงินห้าคน
ผิดอีก
ยอมละ
ไม่มีสักคน เพราะอันนั้นสโนไวท์มดอะไรเอ่ย ใหญ่กว่ามด X
มดยักษ์
ไม่ใช่
มดแดง
ก็ยังผิดอยู่ดี
ยอม
มด เอ็กซ์ แอล ไง
เมื่อวานไปหาหมอมา
ทำไมวะ หมอว่าเป็นอะไร อาการหนักเลยเหรอ
พอหมอพูดแค่นั้นแหละ ผมถึงกับยืนไม่อยู่เลย
เฮ้ย หมอว่าอะไร หมอบอกหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หมอบอกว่า เชิญนั่งก่อนครับ
<laughs>
มีปลาไหม
กูขายไก่
มีปลาไหม
กูขายไก่
มีปลาไหม
ถามหาปลาอีกทีกูจะแทงให้ไส้แตกเลย
มีมีดไหม
ไม่มีเว้ย ถามทำไม
มีปลาไหม
วันก่อนทำไมครับ ไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี ก็ว่าต่อแถวแล้วนะ ไม่รู้ทำไมโดนด่า
ใครว่าครับ
ก็ตอนช่วยหยิบของให้ชาวต่างชาติข้างหน้า
แล้วไงต่อครับ
เขาก็บอกว่า thank you thank you
เขา thank you ว่ะ
คืนก่อน
ทำไมครับ
คืนก่อนครับ
ทำไมครับ
คืนก่อนครับ คืนก่อนอะไรฟะเงินที่ยืมตูไป คืนตูก่อนสิวะ
เธอเรียนอยู่ปีไหน
ปีมะโรง
หมายถึง เรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นสาม
แล้วเรียนไหน
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
หมายถึง เรียนคณะอะไร
คณะหมูกรอบ
เอางี้ เธอเรียนที่ไหน
ที่ตัดเล็บ
หมายถึง เรียนมอไหน
มอเตอร์โชว์
พอพอกันทีเรื่องของมึง กูไม่อยากรู้แล้ว
เมื่อกี้กินแกงส้ม เห็นมีมดอยู่ในนั้นสองสามตัว
เขาว่ากินมดตัวหนึ่งโง่ไปเจ็ดวันนะแง่ไม่รู้ว่ากินไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
บ้า ไม่หรอก
ชอบกินแกงส้มหรือไง
ของโปรดเลย
ให้ทายว่าเราชอบกินอะไร
ยำไข่มดแดง ผัดเผ็ดมด มดทอด กระเทียมมด ย่างกับข้าวเหนียว
มึงเดาหรือมึงด่าเนี่ย
ที่รัก เขาอ้วนมากไหมอะ
ไม่เลย อย่าคิดมากนะ ผมรักในสิ่งที่คุณเป็น
งั้นอุ้มเขาไปตู้เย็นหน่อย เขาหิว
รอนี่แหละ ผมอุ้มตู้เย็นมาง่ายกว่าครับ
ว่าแต่ภาษาเกาหลีนี่ได้ไหม ได้ อย่างพี่ชาย ออปป้า แล้วร้อนล่ะ ออปอ้าว ไก่ ออปอง กุ้ง ออปวุ้นเส้น
เมื่อเช้าอย่างฮาไม่วะ แม่กูรอใส่บาตรอยู่ แล้วหมาดันมาคุ้ยขยะหน้าบ้าน แล้วไงต่อ คือจังหวะเดียวกับพระเดินมาพอดี แม่โมโหมาก ตะโกนด่าหมาว่า หาแดกแต่เช้าเลยนะมึง ไอชิบหาย <laughs> พระเย็นอยู่ข้างๆด้วยนะ